ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
วันนี้เราได้ มา ชมสวนอาทิตย์ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านหิราชครับ
บ้านหิราชครับ ตำบลอำเภอครับ
ตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
อุบลเนาะ
ครับ
ครับครับมีปลูกอะไรบ้างฮะเนี่ย
มีปลูกข้าวโพดปลูกแตงปลูกพริก
อ่า อ๋อ นี่ข้าวโพดก็เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็ดีครับ
ดีเนาะ
ฉีดทีเดียว
อ๋อเพิ่งใช้ RD 2551ครั้งเดียว
ครับ ครับ
อ่า
พริกก็ทีเดียว
พริกก็เพิ่งครั้งเดียว <laughs> รู้จักนานยังฮะ
ครับ
RD 2551
มาประมาณ เดือนนึงเนี่ยนะครับ
อ๋อเพิ่งเดือนหนึ่งเนาะเพิ่งจะใช้ได้ครั้งเดียวเนาะ
ครับ ครับ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหม
ครับก็รู้สึกว่ามันแตกยอด
อ่า
แตกกิ่งแตกก้านออกดี
รู้สึกเม็ดก็สวยขึ้นเนาะ
ครับ
ยาวขึ้นสวยขึ้น
ครับ
อ่า และ
เมื่อก่อนนี้ ดูไม่ได้เลย
<laughs> เมื่อก่อนดูไม่ได้เลยเป็นยังไงใบมันจะหงิกหงิกงองอ
<laughs> ครับดูไม่ได้เลย ใบหยิกๆงอๆครับ
อ๋อไม่สวยเนาะ
เอายาอะไรมาฉีดก็ไม่เหยียด <laughs> ไม่อะไรสักที
อ๋ออ๋อ
ผมก็เลยลองใช้ตัวนี้ดูเนี่ย
มาใช้ RD 2551 เนี่ยนะ
ครับ ครับดี 2511 พอดีนามสกุลเดียวกับผมด้วยสุขเกษม
อ๋อ ครับ ครับอ๋อด็อก <laughs>
ครับ
DrGon Sukkasem
ครับ
พอดีนามสกุลเดียวกับด็อกเตอร์เขาด้วย
ครับ
เป็นญาติกับดรกรไหม
<laughs> ไม่ได้เป็นครับ
<laughs>
นามสกุลเดียวกัน
นามสกุลเนี่ย
ครับ ดู
ญาติเยอะ
หัวก็จะล้านเหมือนกันต้องใส่
<laughs> เออนั่นอันนี้แล้วแต่บรรพบุรุษลงมาเนาะ <laughs> แล้วเป็นไงว่าไอ้ออกข้าวโพดก็ฉีด
ครับครับ ก็ดีครับฝักใหญ่ดี
ฝักใหญ่เนาะ
ครับ
ดูเขียวนั่นดีเนาะ
เราก็ประหยัดปุ๋ยไปได้เยอะครับ
อ่า อืมอืม คือตัวนี้มันจะช่วยประหยัดต้นทุน
ครับ
เนาะมันไม่ต้องไปใช้อะไรหลายตัวมากมาย
ครับ
ใช้ตัวเดียวนี่มันจะ ให้ผลได้ดี
ครับ
มันทั้งกันทั้งพวกแมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยถ้าใช้เราฉีดประจำ
ครับ
คืออย่างน้อย7 วันหนึ่งครั้ง7 วันหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะช่วยป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลง
ครับ
เนาะมันจะทำให้ พืชเจริญเติบโตได้ดีนะ
ครับ ดูนะครับดู
อ่า
เม็ดพริกตะกี้
เนี่ย นะ
ไม่มีเลย
อ๋อ
ตะกี้แก๊ก
ดีๆก็แยก <laughs> ดูเนี่ยดูเม็ดเนี่ยนะเม็ดตั้งตรงสวยนั่นนะฮะดีดี
ครับมัน ครับ ครับ
ครับไหนเราลองไปดูตั้งแตงดูอะไรที่
ครับ
มีแตงอ๋อ แตงอะไรฮะแตงกวาหรือแตงอะไรเนี่ย
แตงกวา
อ๋อแตงกวาอืม
แตงกลางนะครับ
อืม
นี่ไหมตะกี้มันไม่ออกยอดเลยนะ
อ๋อ เนี่ยไม่ออกอ๋อเลย
ครับ ครับ
อ๋อนี่ขนาดฉีดครั้งเดียวเลยเนี่ย
ฉีดครั้งเดียวนะผมฉีดครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหออก
ปุ๋ยผมอาทิตย์ปุ๋ยอาทิตย์หนึ่งทีเดียวเท่านั้นนี่
เออ
ครับ ยาผมก็อาทิตย์ละทีละครั้งหนึ่งนั่นแหละผมไม่ได้ฉีด
อืม อ่า
ไม่ได้ฉีดพร่ำเพรื่อนะ
อ่า ถ้าใช้ตัวนี้มันจะ
ครับ
ลดการใช้ตัวอย่างอื่นนะ
ครับ นี่มีปลูกพริกปีนี้นะครับที่มัน <laughs> เป็นอย่างนี้ต่ำๆเตี้ยๆอย่างนี้นะ
อ๋ออ๋อ
ปกติ มัน ทำงานคนเดียวก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่า
อ๋อครับเหนื่อยหน่อยเนาะ <laughs> แม่บ้านอ๋อ
แม่บ้านเขา ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
หมอแม่บ้านไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องคอยดูแม่บ้านด้วยเนาะเออแล้วเวลาเราอย่างว่าต้องเอาแม่บ้านก่อน <laughs> เออ
ครับ ครับ ครับ
แล้วแตงเป็นไงบ้างแตงนี่ฉีดกี่ครั้งแล้วแตงเนี่ย
ครับ แต่งครั้งเดียว
อ๋อแตงครั้งเดียว
แต่งครั้งเดียวใส่2 ซีซีนึง
อ๋อ
ไม่
ได้ได้ได้
ได้ใส่มาก
จะสองสีได้โอเค
ครับ ครับแต่ว่ารุ่นนี้มันกำลังหมดละ
เพราะมันเป็น อ่า
ตอนโน้นไอ้ตัวโน้นที่ฉีดไอ้ที่นั่นอยู่ซีซีเดียว
อ๋อ
ครับ
อืม
กลัวเพราะช่วงลมมันมากลัวมัน ยอดมันหักถ้ามันอวบมันอัวแล้วครับมันจะหัก
อ๋อ อ๋อ น้ำเกินก็กลัวจะหักอีก <laughs> เออ
ครับ ครับ
ก็โอเคก็ซีซีต่อน้ำ16
ครับ
ลิตร
ครับ
อ่า
แตงนี่พันธุ์อะไรนะพ่อ
อันทันเดอร์
อืมทันเดอร์
ครับ
อืม
เจอปัญหาอะไรไหมพ่อ
นี่นะครับใบด่างช่วงลมมาคราวก่อน3
อืม ช่วง
วันนะ
อ๋อ
ครับลมมาพอวันที่4มันลายปั๊บมันขึ้นเต็มเลยแปล
อ๋อ ครับ อืมอืม
เอารีบเอายามาฉีด
ครับ เราฉีด
มันยังเป็นอย่างนี้เลย
เราฉีดเอาอาดีเนี่ย5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ฉีด3 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
เนี่ยไอ้พวกใบด่างๆพวกอะไรมันก็จะค่อยๆมันจะหยุดการเผยแพร่
ใช่ ใช่ อันนี้นะตัวนี้ไปฉีดมันก็เริ่มหยุดมันหยุด
แล้วมันจะหยุดการเผยแพร่
ครับ
นะแล้วก็มันจะแข็งแรงขึ้น
ครับ
ใบใหม่มันก็จะแตกยอดมาใหม่มันก็จะเจริญเติบโตดิ ใบใหม่มันก็จะไม่มี
ช่วงนี้แตงราคาถูกพอจะเริ่มขึ้นราคา
อ่า <laughs> อ่า พริกราคาเป็นไง
พี่ก็
พริกราคาดีเนาะ
ครับ
ปีนี้รู้สึกดีไหม
130
130
โลละ 130
แล้วมันแล้วแต่ละวันอีกอะเนาะ
ครับ
อ่า อืม
ต้นน้อยๆเตี้ยเดี๋ยวดู
เออดูดกดกมาก
<laughs> ปกติมันจะสูงพริกครับ
<laughs> อ๋อปกติสูง พอดีช่วงนั้นไปดูแลแม่บ้านซะ <laughs>
ครับ ไม่ได้มา
ไม่ได้บำรุงอ่า
พอดี ลุงพ่อกรุงเขาบอกผมก็เลย
อ่า
ไปเอามาฉีด
อ่า
ไปเอากับสาวนั่นแหละ
อ่า
ขี่รถไปเลยพอก็บอกปั๊บไปเอาเลยนะ
เอามาเลย <laughs>
<laughs> เอาเลยมาถึงเอามาฉีดเลย
มาฉีด
ครับ
นี่เพิ่งฉีดไปครั้งเดียวเองเนาะ
ครับ
แล้วแตกยอดขนาดแตก
ครับ ผม
ไอ้เมล็ด
ไม่กล้าฉีดบ่อยนะผมก็ทดลองดูก่อนครับ
เนี่ย อ่าอ่า
ว่าม
จะเป็นยังัไง
นเป็นยังไง
มันจะมีความแตกต่างแบบไหน
ว่าถ้าเราฉีดไปขนาดนี้ดอกมันจะหล่นไหมอะไรไหม
อ่า
ครับมันก็ต้องสังเกตดูอย่างนี้ด้วยครับ
อ่า อ่า มัน
ไม่ใช่ว่า <laughs> ฉีดอย่างเดียวฉีดอย่างเดียว
อ่าใช่ใช่ใช่
ต้องทำตามที่กำหนดที่เขากำหนดไว้
อ่าแล้ว อ่าใช่ ใช่
ครับ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
แล้วตอนนี้ฉีดกี่วันครั้งตอนนี้เริ่มจะเริ่มอัตราใหม่
แล้ว ก็ ประมาณ6 วันหรือ7 วันนี่แหละครับ
อ่าสัก7 วันครั้งนะสักยังกำลังดี
ครับ ครับ
นะ7 วันครั้งกำลังดี อืมตอนนั้นปลูกแซม
ครับ
ไอ้ข้าวโพดด้วย
ครับแล้วเอาตัวนี้นะฉีด
เนาะ <laughs> เอาตัวนี้ฉีดเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะผิดเป็น2ถัง สุดมานี้
อืม อ๋อโอ้นี่ก็ดกเนี่ย
มันก็ใส่เลย
<laughs> อืม
โอ้ตะกี้แตงยังดอกกว่านี้นะครับ
นะ
นี่มันขายไปตั้งหลายรุ่นแล้ว
อืม อ๋อขายไปแล้วอ๋อทีนี้เก็บขายไปแล้วเอออืม
ครับ ขายจน โอ้เก็บไป 7-8 ครั้งแล้วธรรมดาแตง
อ๋อ
4-5 ครั้งนี่หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
ครับนี่ม
เออั
นผมก็เอาฉีดนะ
อ่า นี่มันอะไรมัน
มัน ทางนี้เรียกว่ามันแก้ว
แก้วอ๋อ
ภาษาบ้านภาคกลางเรียกมันเทศนี่
อ๋อมันเทศอ่าอืม
ครับ
อืม
นี่เขาก็มาดูเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เขาดูเอามา
ฉีดแล้วแตกยอด
คนที่แนะนำปลูกเขาก็มาดู
อ่า อ่า
การปลูกการวิธีบอกอย่างนั้นอย่างนี้ให้เรา
อ่า
ดูแลเพราะว่าผมเอาอันนี้แหละสุขเกษมเพราะนามสกุลเดียวกับผมสุขเกษมผมก็เลย
<laughs> เอา DrGon นี่แหละเนาะ
ครับ DrGon สุขเกษมครับ
เอา RD 2551นี่แหละฉีดตัวเดียว
ครับ ลุงพ่อกุ้งเลยถามว่า
ครับ ครับมันจะแตกยอดดีครับ
อัน พี่น้องกันหรือเปล่า
<laughs>
ไม่รู้อ้าวทำไมหน้าตามันเหมือนกัน ผมหล่อกว่านะก่อน
เออ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเนี่ย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะแตกนั่นได้ดี
ใช่ ใช่
งาม อืม
พอฉีดอยู่นี่มันแก้วข่อยหัวดกดก
ครับ
เดี๋ยวผมก็ จะลงมือฉีดอีก
ครับ
เพราะว่า
คือ
สิ้นเดือนหน้านี่ก็จะขุดออกแล้ว2 เดือนกับ15
อ๋อ
วัน
ครับครับ
ครับ
ครับลองฉีด
ครับ
ดูสัก7วันสักครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก่อนที่จะเก็บเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เราฉีด
ปกติผมมันครบกำหนดฉีดแล้วแต่ผมก็ลองดูก่อนว่าดอกมันเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อดูแต่ดูที่มันจะแตกต่างยังไง <laughs> เมื่อใช้ไปแล้วเป็นยังไงเนาะเออ
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วเป็นความรู้สึก เราหลังจากฉีดไปแล้วเป็นไง
ก็ดีครับ
ดีนะ
ดีรู้สึกว่าดีมาก
อ่า อ่า
เพราะว่าผมไปเอาประเภทอะไรปุ๋ยทางใบพวกปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยอะไรมัน
อ่า อ่า
ฉีดไปมันก็เหมือนเดิมบางที
เหมือนเดิมไม่มีความแตกต่าง
ทำให้ดอกร่วงดอกหล่นไป
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ว่าไปไอ้นั่นเขานะ
อ่า
แต่ว่า
อันนี้เรา
ความไอ้นั่นเขาดีจริงๆนะครับ
จาก เอาพูดความจริงเนาะเราพูดความจริงว่าเราใช้เป็น
ครับ แล้วก็ ไม่มีกลิ่น
ยังไง
ผมจึงตกใจ
แล้วมันใช้แค่
ครับ
นิดเดียว <laughs> อ่า
นิดเดียว นี่จะใช้ถึงปีหน้านะครับ
อ่า <laughs> ขวดหนึ่งก็ใช้ไปเถอะนะโอ้โห5
ครับครับ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรหรือว่าถ้าไอ้ถังเราไม่มีแค่18
อ๋อ ครับ
ลิตรหรือ16 ลิตรเราก็ใช้แค่3 ซีซีแค่นั้นเอง
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
บางคนเขาอาจใจร้อนไง เอ๊ะขนาด3 ซีซีมันยังงามดีขนาดนี้ใส่มันเยอะไปเลยมันทำ
ครับเคยเห็นครับบางคน
มัน เกินไปอ่า
ทำ เกิน
ก็
สมมุติว่า พริกต้นเล็กก็เหมือนเด็กนะครับ
อ่า อ่า
เด็กก็ต้องค่อยๆกินไป
ใช่ถูกต้องถูกต้องครับ
อย่าไปบังคับไปรีบ
อย่าไปบังคับมันเดี๋ยวท้องแตก
<laughs> ท้องแตกตาย ครับ
เนาะ
ครับ
เออนี่แหละเป็นการความเข้าใจที่ถูกต้องดีมากฮะ
ครับ ดีดีครับ
เนี่ยนี่ก็เริ่มออกดอกใหม่แล้วใหม่แล้วเนี่ยยอดแตกใหม่ปุ๊บมันก็จะ
ครับ ผมก็
ดีขึ้น
ไปเอายากับ นาเขานะผมก็ปรึกษาถามเขาอยู่ว่า
อ่า ครับ
เป็นยังไงยังไงก็ว่าดี
อ่า อ่า
ดีผมก็เลยว่าเออมันดีดีอย่างที่เขาพูดไหมถ้า
ก็ ครับ ครับ
อะไรนะเขาว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอะไรนะครับเรามาลอง
ใช่ สิบตาเห็นไม่เท่ามือทำนะเออ
ครับ
<laughs>
เราก็มาเอามาลองดู
แล้วถ้าเราลงมือทำเองเราก็จะรู้เอง
นะครับอันจริงๆนะครับ
นะว่า อ่า
ไม่ใช่ว่าไปเชียร์
อ่า
ผมไม่เสียใจเลย
อ่า
ยาตัวนี้รู้สึกดีมากผมกลัวมันจะหมดไวด้วยซ้ำ <laughs> หมดแล้วผมจะไปต้องไปสั่งอีก
ครับ ครับ <laughs> นะเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาสั่งได้ไม่มีปัญหา
ครับ มันประเภทมีปุ๋ยทางใบมาโฆษณาเยอะแต่ผมไม่เคยเอาเลยครับไม่ครับ
อืมเราเนี่ยจะใช้ตัวเดียวแต่เอาเรื่องของเรานี่มันจะคร
ครับ
บจบในขวดเดียวเออ
ครับ
ไม่ว่าจะรากไม่ว่าจะ กันแมลงไม่ว่า
นะ
ทั้งใบทั้งอะไรตัวเดียวนะ
ครับ
อืมนั่นแหละ
ตะกี้แตงมันออก น้อยๆผมไม่กล้าฉีดนะพอ
ครับ
ผมเห็นตัวนี้ปั๊บผมก็เลยไปฉีดตัวโน้น
อ่า อ่า
แต่ผมใช้ตัวโน้นใช้ซีซีเดียว
อ่า
มันเขียวนะครับไปดู
อ่าเขียวเขียวเขียวเนาะ
ครับ
อืม เดี๋ยวเราก็ไปดูอีแปลงนู้นที่เราใช้
ครับ
นะเดี๋ยวไปดูแปลงนู้นนะ
ไอ้ตัวโน้นซีซีเดียวเองนะครับ
ซีซีเดียวนะเราลองมาดูเนาะ
ครับ ครับ
ครับครับ จะพูดได้เลย ครับอันนี้ใช้ แค่ซีซีเดียวเหรอ
ซีซีเดียวครับ
ซีซีเดียวต่อน้ำ 16หรือ 18 ถัง
ถังหนึ่ง 18 ลิตรเนี่ยครับ
18ลิตรอ๋อครับได้เพราะมันเป็นพืช
ครับ ครับ ก็พวกกินใบกินอะไรผมก็เอาตัวนี้ฉีด
อายุสั้น ครับครับโอ้มันรู้สึกมันเขียวดีเนาะ
ครับ
ครับอืม
ทำไมพ่อถึงทำตาข่ายไว้อย่างเงี้ย
ไว้ให้แตงขึ้น
อ๋อให้มันตายขึ้น
อ๋อ
ครับแต่จริงๆแล้วก็สู้ไม้ไม่ได้
อืม อืม
ไม้นี่ลูกมันจะไม่บาด
อ๋อ
จะไม่เป็นรอยไปขีดข่วน
อ่า
เวลาลมพัดมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม้เขาไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่า
อืม
เขาบุกเบิกทำป่ายางหมด
อืม
แล้วก็เลยต้องใช้ตัวนี้
อืม ใบ
นี่ครับที่มันเกิดโรคที่แรกผมเอาตัวนี้ฉีดซีซีเดียวนี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะใบ
อ๋ออืม
ที่มากับพวกลมนี่ครับ
อ่า อ๋อมากับลมอ๋อ
ครับ ช่วงลมตอนนั้นมา
เป็นโรคอะไรนะพ่อใบนะ
ครับ
ใบ พวกใบด่างใบอะไรนี่นะ
อืม
เขาก็มียาอยู่เหมือนกันแต่ว่า มัน เหม็น มันอยู่ใกล้ที่เราพักด้วย
อ่า
ก็เลย เนี่ยมันก็จริงๆนะผมก็อยากจะฉีดเดี๋ยวผมรอดูอยู่นี่
อ่า
เพราะว่าพอถ้าลมมันมาปั๊บยอดมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาต้นมันหัก
อืม
มันโอวะ อวบนั่นแหละ
มันอวบใช่ไหม
ครับ
อืม
สายอีสานว่ามันอวบ
ครับ
อยู่อีสาน30 กว่าปีแล้ว
<laughs>
ว่าได้อย่างที่นะครับ
ก็ได้อยู่ <laughs> อ่า
แต่
ตรงนี้ เท่าไหร่นี่กี่ตารางวา
ไล่ไหมพ่อ
ถึง
ถึงไร่
ไร่หนึ่งพอดีเนาะ
ครับประมาณ
ที่ปลูกแปลงอืม
ปกติผมไม่ได้ปลูกงานนี้แล้วพอปลูกข้าว ตรงนี้งานนี้เฉพาะงานนี้
อ๋อ
ที่เดียวนี้ได้
ครับ
23 สอบปุ๋ย
23 สอบปุ๋ย
ครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บ เนาะอ้าว นะครับสรุปให้ฟังสักนิดนึงเป็นไงบ้างการใช้ไอ RD2551 ใช้แล้วเป็นที่เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับประทับใจ
ประทับใจพอใจเนาะ
ครับ
อ่า
เพราะว่า ถ้าเราไปใช้ อย่างอื่นเราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะปกติยา
อ่า
ไอ้ปุ๋ยทางใบตัวนี้
อ่า
ที่เอามาฉีดเป็นครั้งแรก
อืม
ครับ
อืม
แต่ก่อนไม่เคยไม่ จะไม่ใช้ปุ๋ยทางใบ
อ่า
ครับพอใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันดีมันเขียว
ครับ อ่า
ครับ
ครับแล้วตัวนี้ก็ใช้ทั้งทีทั้งดินเลย
ถ้า ครับ
ทั้งดินทั้งใบจะพ่นได้เลยครับ
ครับพ่นไปเลย ถ้าพืชมันใบสีเขียวเราก็ดีใจนะครับ
อ่า
ถ้าเหลืองๆเราก็ไม่ค่อย
<laughs> ใช่ พอมันสีเขียวนี่ดูแสดงว่าคลอโรฟิลใบเนี่ยมันจะ
ไม่ค่อยสบายใจ ครับ ครับ
ดีแสดงว่าความเจริญเติบโตเขาดีปรุงอาหารได้ดี
ครับ ครับ ตื่นเช้ามาเห็นเขียวๆแล้วก็
อ่า เขียวแล้วชื่นใจนะ <laughs> เออ
ครับ ก็
พอใช้ไปปุ๊บนี่มีเห็นความแตกต่าง
ครับ
อ่า จากเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เนาะเห็นความแตกต่างเนาะ
ครับ ครับ เมื่อก่อนผมจะไม่ใช้เลยพวกปุ๋ยทางใบ
อืม
ครับ
อืม
นี่เห็นเขาใช้แล้วไปลองไปดู
อ่า
ก็เลย
เออ
รีบไปเอามา
อ่า
ใช้แต่ว่า
อ่า พอลองดูแล้วเป็นไง
ถูกใจครับถูกใจ
ถูกใจเนาะ
ครับ
เออแล้ว จากเมื่อก่อนใช้หลายๆตัวมันเป็นการประหยัดต้นทุนไหม
มันไม่ประหยัดนะครับ
ไม่ใช่แต่หลังจากใช้ตัวเนี้ย
อ๋อประหยัดครับ
<laughs> อ่า
เมื่อก่อนนี้มันไอ้โน่นก็แล้วไอ้นี่ก็แล้ว
เออมันหลายตัว
ครับบางคนบริษัทโน้นก็มาแนะ
นะ อ่า
นำอะไรผมว่า
อ่า มันหลายตัวเออหลายตัว
ไม่เอาผมไม่ใช้ผม ครับมี
อ่าพอมัน
พูดจริงๆมีตัวนี้ที่ผมใช้
อ่า มันใช้ตัวเดียวเลย
ใช้ตัวเดียวครั้งแรก
อ่า มันก็ประหยัดต้นทุน
ครับ
ของเกษตรกรได้เยอะ
ครับ
นะเพราะมันไม่ต้องไปใช้อะไรหลายตัว
ใช้แล้ว มันแตกหน่อแตกแหนงดีครับ
อ่า อ่านั่นน่ะมันเห็นความแตกต่างได้เลยนะ
ครับมีความแตกต่าง
อ่า
คือเรา
พอ
ปลูกสวนให้ทำสวนเราก็ต้องดู
ใช่
ครับ
ใช่เราก็ต้อง
ต้องคอยดูคอยรักษา
พิจารณาดูเนาะว่าเออมันเป็นยังไง
ครับ ผมจะไม่หนักเรื่องเคมีครับเพราะว่า
ใช่ครับครับ
เราก็กิน
อ่า
เขาก็กินเหมือนกันครับ
เออใช่ คือเราใช้เราก็สบายใจ
ถ้าผม ไปใช้เคมีมากๆนี้ลูกผม
อ่า
มาก็ต้อง
ครับ
กินไปแล้วผมก็เหมือนฆ่าลูกตัวเองอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ
อ่า เออใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
คือทำเราต้องเห็นพวกคุณธรรมของเราซะหน่อยว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่พอเราใช้อย่างนี้เราก็กิน
ครับ ครับ
เราก็กินด้วยอะนะพูดถึงไงเออใช่
เอาชีวิตคนดีกว่าเอาชีวิตอันนี้ช่างมันอันนี้
ใช่ ใช่เราก็กินด้วยเราก็ใช้ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งบรรยากาศแถวๆนี้
ครับ ครับ ครับดีดี
มันก็ ดี
ครับ
มันไม่มีเหม็นไม่มีอะไรมันเพราะมันไม่ใช่สารเคมีเนาะ
ได้ ครับ
เออ เนาะ
ครับ
ครับหลังจากที่ ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมแล้วว่า อยากจะมาชมสวนหรือว่าหรือจะสอบถามเนาะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงมีความแตกต่างยังไง
ครับ
แล้วมันดียังไงเนาะ เดี๋ยวสอบถามพี่ได้ช่วยบอกชื่อที่อยู่อีกทีครับ
ครับผมชื่อนนิรันดร์สุขเกษม
อ่า
บ้านเลขที่125หมู่ 1ตำบลนาเรืองอำเภอนาเยียจังหวัด
ครับ
Ubon Ratchthani
ขอเบอร์โทรสักหน่อยครับ
เบอร์โทรก็
อ่า
095 930 4356
ครับ
ครับ
นี่ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจ
อันนี้ให้เบอร์แม่บ้านครับถ้าเบอร์ผมไม่ได้
อ่า <laughs> ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะโทรถาม
ครับ
หลังจากใช้แล้วเป็นยังไงมันดียังไงอะไรยังไง
ครับครับ ครับ
จะได้เป็นการยืนยันจากปาก
ครับ
ชาวสวนดูว่า
ครับ
มันดียังไงยังไงเนาะ
ครับ
ซื้อแตง
ครับเผื่อมาซื้อแตงนี่ก็เรียกปลอดสารพิษเลยสบายเลยนี่
นะ ครับ
นะครับอย่างส่วนท่านผู้ชมที่ ชมแล้วอยากจะ ใช้อะมิโน2551ของ DrGon ติดต่อผมได้ครับผมณัฐวุฒินะครับ 0866617291 ครับเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมชาวสวนทุกๆที่ที่ใช้ RD 2551
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ